ว้าววันนี้ไดโนเสาร์เจอกันกับ crocodile น้องๆสู้กันเลย นี่มันปีนขึ้นที่สูงด้วยน้องๆดูนี่กำแพงเลย มันจะตกหรือเปล่า ว้าวสู้กับทั้งทีเร็กซ์แล้วก็ ไดโนเสาร์ตัว โอ้โห หงายท้องไปแล้วน้องๆจะตกไหมย่าตก ไม่ไหว นี่ดูดิ หูยจะตกอีกไหมน้องๆ เฮ้ว้าว หุยโดนไดโนเสาร์โดนแน่นอนว้ายน้องๆโดนงัดไปเสร็จ ไม่ยอมไม่ยอม เฮ้เฮ้โหระหว่างไดโนเสาร์กับจระเข้ตัวไหนจะตกกว่ากัน อ๋อ เฮ้ ไดโนเสาร์ตกไปเลยโอ้ no crocodile ตกไปแล้ว โอ้โหมีตัวหนึ่งที่ตกไปเรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งน้องๆ เฮ้ หางหลุดเลย นี่ เฮ้ยมันไม่สู้กับไดโนเสาร์แล้วมันจะตกเองข้าจะลงไปแล้วดูนู่น นี่โอเคน้องๆวันนี้เราลากันไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย Subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย